นี่แว่นจะทำการเซอร์ไพรส์ยายแตงค่ะทุกคน เป็นโทรศัพท์ตัวใหม่ล่าสุดจากซัมซุงนะคะ เป็น Samsung Galaxy นะคะ เอ็ม หนึ่งหนึ่ง นะคะ ความจุ สามสิบสอง กิกนะคะ พร้อมกับเงินสดอีกจำนวน ห้าพัน บาท แต่เป็นแบงค์ร้อยนะทุกคน เราจะดูว่ายายแตงอ่ะ พอมาเจอสิ่งนี้แล้วอ่ะ ยายแตงจะทำหน้ายังไง เพราะว่านี่จะเป็นวันเกิดของแว่น วันที่ สามสิบ แว่นก็เลยจะเอ่อให้โทรศัพท์แม่ก่อน เพราะว่าเนื่องจากโทรศัพท์แม่ดูนะมีปัญหา แบบชาร์จเข้าบ้างไม่ได้บ้าง แว่นก็เลยจัดให้ค่ะ เอาแว่นโบกมือทักทายหน่อยเร็วเอา
เดี๋ยวไปตามยายแตงมาก่อนนะคะทุกคน
ไปตามยายแตงแป๊บนึงนะทุกคน
รอกันนะคะ
ตอนนี้ แว่นกำลังจะไปเรียกยายแตงมา ดู แล้วก็ทำการไปเรียกยายแตงมาอยู่ตอนนี้นะคะทุกคน เราก็ทำการตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ซึ่งไม่ได้ตั้งหรอกกูถือกล้องเนี่ยแหละ ห่วย เอาละ ยายแตง ยายแตงไม่เข้ามาค่ะทุกคน จะเป็นไปตามแผนการที่แว่นวางไว้หรือเปล่าก็ไม่รู้นะทุกคน ต้องมาดู โอ้โห เรียกนานมากเลยอะ ไม่รู้ว่า แว่นแก้วจะทำยังไงนะคะทุกคน ที่จะทำให้ยายแตงเข้ามาในห้องของแว่นแก้วได้นะคะทุกคน เฮ้ย ตอนนี้เวลาก็ผ่านไป สี่สิบสอง วิแล้วนะคะ ทุกคน ยายแตงก็ยังไม่เข้ามานะคะทุกคน ยายแตง จะต้องมีคอรัสคีอย่างเรานะคะ แม่ แม่เร็วๆหนูปวดขี้ แม่หนูปวดขี้เร็วๆ แม่มันจับยากมากเลย ไอ้แว่นมันไม่เห็นน่ะ อยู่ในห้องมันน่ะ หนูปวดขี้ เอาละครับยายแตงกำลังมาแล้วทุกคน ยายแตงกำลังมาแล้ว ต้องมีเสียงคนรักขี้อย่างเรา เอาละครับแว่นแก้วมาแล้วครับ
แม่มาเร็ว
สำเร็จแล้วครับ แม่เร็วๆขี้จะลาด อ้าว หนูเป็นลูกสาวหล่าแม่นะ จะมาขี้ลาดในห้องไอ้แว่นได้ยังไงล่ะ
เนี่ยแม่เนี่ยคุมไม่อยู่เนี่ยอะไรก็ไม่
ครับยายแตงครับ ยายแตงเข้ามาแล้วครับ ทุกคน เอาละครับ ยายแตงถึงขั้นงงครับ
นับสิแม่เท่าไหร่อ่ะ
มึงซื้อโทรศัพท์เหรอ
เอา
นับก่อนแม่นับก่อนนับก่อนเท่าไหร่อ่ะนับสิ
อะไร
เนื่องจากยายแตงอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกยายแตงก็เลยว่ามันคือรุ่นอะไรทุกคนตอนนี้ยายแตงหมดกูไม่เอาโทรศัพท์กูจะเอาตังค์ นับแล้วครับนับแล้วครับโอ้ยายแตงซาบซึ้งครับพูดอะไรไม่ออกครับตอนนี้ เอาครับเอาละครับ เอาละครับ
มึงเอามาจากไหนเยอะแยะ
ไปปล้นธนาคารมาครับ
ฮะ
อ้าวไม่พูดอะไรกันเลย
ถามจริงๆไปเอามาจากไหนหนู
เก็บเองสิ
นี่เก็บเองนักเลงพอ
เก็บที่ไหนเอาตังค์ที่ไหนมาเก็บ
คนเก็บทุกบาทเอง
อุ้ยขายของในวันละ
เก็บจากการขายของนะครับทุกคนนะครับ
บาทสองบาท
แหม ยายแตงช่างดูถูกยิ่งนักบาทสองบาท เก็บเล็กผสมน้อยของแว่นนะครับ เอ่อทุกคนไม่ต้องสงสัยว่าอะไรยังไงเดี๋ยวแว่นอธิบายซิให้เพราะอะไร เอาให้แม่เพราะอะไรเอา เอาไม่พูดอีก
นับชวนไปอ่ะ
เท่าไหร่ เอา ยายแตงยังจะมากรีดร้องอีกโอ้ย ยายแตงไม่พอใจ อ่ะยังยัง
ใหญ่เลย
ไม่เสร็จนะวันเนี้ย
ไม่เคยมีนับไม่เป็นนับไม่ถ้วน
โอ้ย จะเสร็จไหมล่ะวันเนี้ย กี่ใบนับเป็นใบที นับเป็นใบอ่ะจะรู้
ยังนับไม่เสร็จ
เสร็จแล้ว
กี่ใบ
ห้าสิบ
เป็นเงินเท่าไหร่
ห้าพัน
โอเค
นี่แล้วก็
นี่
โทรศัพท์ซัมซุงรุ่นใหม่ล่าสุดอีกหนึ่งเครื่อง
นั่นคือรุ่น เอ็ม สิบเอ็ด
หนึ่งหนึ่ง
ให้ท่านแม่ไว้ใช้
แล้วซื้อมาทำไมเนี่ย
ได้ทั้งเงินทั้งโทรศัพท์ครับยายแตงครับ
ให้เนื่องในวันเกิดหนูปีนี้ก่อนถึงวันเกิด
ให้ล่วงหน้านั่นเอง
ให้แม่ล่วงหน้า โทรศัพท์เปิดดูสิแม่โทรศัพท์อะ
เราไปดูยายแตงเปิดโทรศัพท์กันดีกว่า ดูสิ สีอะไรนะ อ้าว
โทรศัพท์รุ่นใหม่มากค่ะเคสยังไม่มีมาเลยค่ะ เปิดแล้วยายแตงเปิดแล้ว
เบาเบาเบาได้เบา
อันนี้อะไรเบอร์
Gmail
อีเมล
โอ้ยพังหมดอ่ะโอ้โหดูสีจ้า
ลืมหมดเลย
ไหนหันข้างหลังจี
อันนี้อะไร
อะไรเอาออกตัวหลัง
เอาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวหาย
อันนี้อะไร เปิดยังไง
อ้าว
เอาเอาออก
สไลด์ดึงออกข้างๆ
เอาออก นี่ไง
เอาละครับออกมาแล้วเฮ้ยหันหลังสิ
อ้าว นี่ นี่ค่ะ
หันหลังน่าสแกนนิ้วได้เปล่า มันมีข้างหลังโอ้โห อ้าวโทรศัพท์ใหม่จ้าอ้าว
นี่ ปลดล็อกทีนี้
อ่า
ปลดล็อกแล้วใช้ได้เลย
อ่าแว่นพอแล้วเราต้องลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้อ่า
เพไม่อวยพรลูกเลยเหรอ
อ่า อ่าจะไปแล้วนะตะกง
แล้วอันนั้นของแม่มันหายไปไหนหมด
อ่าเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังหลังไมค์
แม่ไม่อวยพร
อ่าเร็วๆเร็วๆอ๋อมึง
ขอให้ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
อ่า
เอ่อ ขายของก็ขอให้ขายดีๆยังมีใจนึกถึงแม่ให้อันนู้นอันนี้แม่ไม่เอาก็ไม่ฟังไม่ต้องให้แม่หรอกทีหลังเนี่ย
อืม
ขายของขายดีๆเรียนเก่งๆให้ได้ที่หนึ่งในห้องเด้อ แล้วอันนี้เอามาให้แม่ทำไมไม่ต้องเอาเก็บไว้เอา
เราต้องขอตัวลาไปก่อนเนื่องจากยายแตงจะทำการเล่นโทรศัพท์เครื่องใหม่นะ
อันนี้อันนี้เท่าไหร่เนี่ยอันนี้กี่บาท
ไปแล้วนะทุกคนอ่าบ๊ายบาย